มากเลยเอา <laughs> มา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  มาเลยมาเลยมาเลยเอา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 ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆแม่อวยยังไม่ถึง1 นาทีเลยลูก <laughs> อายพี่ๆเขานะเนี่ยเอา พอยางพอยาง เล่นเหนื่อยยาง มาแล้วน้องนางมาทำงานกับพ่อจ๋ายามเช้าค่ะพี่ๆ เพื่อนๆโอ้โห เพื่อนๆนักเรียนมากันเยอะเลยค่ะ นี่น้องนางมากับพ่อจ๋าค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ อ๋อไปแล้ว ตุยนุ้ยเข้ามากับพ่อค่ะวันนี้จะไม่ดื้อนะคะหรือเปล่า <laughs> ไปค่ะไปค่ะเริ่มแล้วค่ะ <laughs> ไปกันต่อจ้าพี่ๆวันนี้น้องนิกขอถ่ายมุมไกลๆเนาะเพราะว่าถ้าไปใกล้ลูกมากกลัวเขาจะ เขินๆนะคะบางทีอาจจะกดดันเอ๊ะแม่มา ทำอะไรเนี่ยเวลาเขาเดินออกกำลังกายก็ อยากจะให้เขาได้แบบ ผ่อนคลายนะคะได้เดินดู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 คุกเข่าค่ะพี่ๆดูคุกเข่าดูคุกเข่า นี่แหละค่ะ เอา สลับขาหน้าขาหลังไปแล้วค่ะ ตุกปุกมากนะคะมากับพ่อนิกล่ากับทุกคน ดูค่ะดูค่ะโอ้ยแม่ไม่รอแล้วแม่ไม่รอหรอกแม่ไปก่อนค่ะ <laughs> ก็ ผ่านทางบริเวณพระพิฆเนศนะคะน้องนิกขอ ให้พระพิฆเนศนะคะคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานนะคะ ลูกๆบ้านน้องมินนี่นะคะให้เด็กๆมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงให้คุณพ่อคุณแม่ FC น้องมินนี่นะคะมีแต่ความสุขทุกท่านเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่หลบมุมเตรียมตัวถ่ายลูกดีกว่าค่ะ <laughs> อันนี้น้องนิกถ่ายยามเช้าๆให้พี่ๆดูค่ะ อันนี้เช้าวันพฤหัสบดีนะคะวันที่7กรกฎาคมแล้วใช่ไหมคะ <laughs> 7 กรกฎาคมเนาะนี่ค่ะ วันนี้ น้องๆนักเรียนมากันหลายโรงเรียนเลยค่ะพี่ๆแต่ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ยังไม่ค่อยมี น้องช้างมาเท่าไหร่นะคะแต่ก็น่าจะทยอยกันมาเยอะแล้วค่ะ ยังมีถ่ายพี่ๆดูรอบๆเผื่อ ท่านใดอยากจะมาเที่ยวเนาะ วางแพลนไว้จะมาถ่ายภาพตรงนี้ตรงนั้นสวยทุกจุดนะคะพี่ๆนี่น้องนิพามาดูตรงที่เราพักนะคะ เดี๋ยวจอดรถรอลูกๆเลยนะคะ จอดรถรอ สองพ่อลูกเลยแล้วกันนะคะ โอเคนี่จ้า มุมนี้นี่ถ่ายภาพสวยมากนะคะพี่ๆท่านใดมาไม่ได้ถ่ายมุมนี้เนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงนะ <laughs> ต้องมานะคะ มากันแล้วค่ะพี่ๆ แม่นิกดักรอตรงนี้เลยนะคะ <laughs> แม่นิกดักรอที่ปลายทางเลยนะคะ เด็กก็มาแล้วค่ะ มาเลยลูกมา มาแล้ววันนี้เขาไม่ค่อยดื้อค่ะเขาเป็นคนเก่งแล้วนี่ แม่นิกอย่าอวยเยอะนะเดี๋ยวลูก ปล่อยของ <laughs> แต่ก็ยังมีแบบเนาะพี่ๆตามภาษาเขานะคะ ก็คือมากับพ่อใครจะทำไมอ่ะ <laughs> มาแล้วค่ะ เดินเร็วเหมือนคนอื่นไม่ได้นะคะ เราเนี่ยต้องสโลว์ดู ดูค่ะดูค่ะ บอกแล้วแม่จ๋าอย่าอวย ไอแดงๆติดตรงจมูกตรงหูตรงตัวดูค่ะพี่ๆดูค่ะดูค่ะ นั่นคือน้องถูกำแพงนะคะ <laughs> ดื้อมากเลยเอา <laughs> มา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  มาเลยมาเลยมาเลยเอา ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆแม่อวยยังไม่ถึง1 นาทีเลยลูก <laughs> อายพี่ๆเขานะเนี่ยเอา พอย่างพอย่าง เล่นเหนื่อยย่าง ไปกันต่อค่ะ <laughs> มาลูกมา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  สงบสติอารมณ์ได้แล้วใจเย็นลงแล้ว คือน้องได้ยินเสียงหมาเห่าด้วยนะคะก็เลยตกใจ แล้วคือด้วยความที่น้องก็ไม่ถูกกันกับน้องตูบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ นี่ได้ยินเสียงหมาเห่าเยอะก็เลยแบบ ระวังนะฉันมากับพ่อนะ <laughs> ตามภาษาเขาเนาะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อค่ะ ที่ใส่โซ่พ่อแสนสุขมายาวหน่อยเพราะว่าเผื่อลูกสาวเขากระโดดเขาวิ่งเขาหนีเขาไปไกลอย่างน้อยๆเรายังมีพ่อแสนสุข ไว้เป็นเหมือนเป็นเสาหลักอะค่ะพี่ๆยังไงก็มีพ่อไว้เราก็จะได้อุ่นใจว่า อ่ะไม่เป็นไรมีพ่ออยู่นะคะอย่างน้อยๆพ่อก็ไม่ได้ไปไม่แบบดึงลูกมาได้อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ ไปค่ะ ตาแป๋วกับพ่อจ๋านะคะอยู่ตรงนี้นะคะพ่อจ๋าของหนูทำงานอยู่พักอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ๆท่านใดมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะหาพ่อจ๋าด้วยนะคะส่วนหนูน้อยตาแป๋วยังเป็นน้องช้างตกงานเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าน้องก็ได้ติดตามมากับพ่อจ๋านะคะ <laughs> ขอพี่ๆ เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาค่ะเพราะว่า หนูน้อยเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะร้องไห้ดู เดินก็ตกทางอีกแล้วนั่น รู้เหลือเกินต้องเลี้ยวลงตรงไหน อ้าวไปค่ะพี่ๆ นี่ก็เป็นที่พักนะคะเป็นที่พักบริเวณ พ่อจ๋านะคะมาทำงานแล้วก็พักอยู่ตรงนี้นะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดแวะมาหาเนาะเด็กๆมาทุกวันพฤหัสนะคะมาทุกวันพฤหัสบดีค่ะเดี๋ยวน้องนิกแพลนกล้องให้ดูไกลๆค่ะว่า รอบข้างเป็นอย่างไรเนาะ หันหน้าขึ้นมาฝั่งนี้ทิศเหนือก็จะเป็นบริเวณ หอชมวิวนะคะหรือว่าพี่ๆจะเรียกว่าจุดชมวิวต่างๆได้หมดเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะนี่ พ่อจ๋ากับน้องนางก็อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ใกล้แม่จันทิพย์ค่ะแม่ของน้องจ่อยนะคะแม่คนสวย เนี่ยค่ะ รอบบริเวณเหมาะกับการถ่ายภาพเซลฟี่มาเที่ยวมาพักผ่อนมากเลยนะคะพี่ๆสวยทุกจุดทุกมุมนะคะ โอเค นี่ค่ะ ที่พักเด็กๆก็ไม่ร้อนนะคะพี่ๆตรงนี้เนี่ยเย็นทั้งวันเลยค่ะ เด็กๆมาถึงที่พักแล้วค่ะ นี่เราก็ได้ตัด อาหารนะคะ มาให้กับสองพ่อลูกค่ะพี่ๆตัดหญ้ามาไว้ให้เด็กๆนะคะ น้องนาอยู่บนเนินเลยบ่ลูก เขาอยู่บนเนินเลยเขาเป็นคนเก่งแล้วค่ะวันนี้ก็ดื้อเหมือนทุกวันนะคะ <laughs> ดื้อสุดๆฉุดก็ไม่อยู่ค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็ระหว่างนี้ให้เด็กๆกินอาหารก่อนค่ะเพิ่งมาถึงเนาะ เดินมาใช้พลังงานเยอะก็จะหิวๆกันหน่อยค่ะ หญ้านี้เราตัดมาตอนเช้านะคะเอามาไว้ให้เด็กๆก่อนที่จะพาเด็กๆมาถึงที่นี่ค่ะ ลมเย็นดีมากเลยค่ะอยู่บ้านร้อน มาถึงที่นี่เย็นตลอดเลยค่ะพี่ๆ อากาศถ่ายเทสะดวกสบายมากเลยนะคะ ลมก็เย็นดีค่ะเย็นทั้งวันนะคะ เอ็นดูน้องนางจมูกแดงๆ คือตอนเดินน้องไปถูกับกำแพงที่เป็นสีแดงนะคะพี่ๆสีก็ติดตามตัวมาเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ต่างคนก็ต่างหิวค่ะพ่อก็ไม่สนใจลูก ลูกก็ไม่สนใจพ่อนะคะอู้ลมแรงมากเลยค่ะพี่ๆลมแรงมากเลย ตาแป๋วกินไปด้วยก็สงสัยพ่อไปด้วยค่ะพี่ๆจะมีอะไรให้หนูหม่ำหรือเปล่านะ มีของอร่อยฝากหนูหรือเปล่านะ ตอนนี้ 9:30แล้วค่ะ อุ้ยฝุ่น เดี๋ยวสายๆวันนี้เดี๋ยวจะต้องพรมน้ำหน่อยนึงแล้วค่ะพี่ๆเพราะว่ามีฝุ่นนะคะ น้องนางไม่ดูดแอมพ่อนะลูก อย่านะ อย่าดูดแอมพ่อนะ โอ้ยลมเย็นดีมากเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋ากับลูกสาวด้วยนะคะ ดื้อทั้งคู่ค่ะ <laughs> เอาอะไรลูกหญ้าก็อยู่เต็มขาเนอะ อยากกินอะไร โอเคโอเค เดี๋ยวแม่หากล้วยให้ พอดีเราเตรียมกล้วยมานะคะ เขาเห็นกล้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆ ฝากให้กำลังใจพ่อจ๋ากับลูกสาวด้วยนะคะ ผิดพลาดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ